โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็เห็นไหมครับว่าผมมากับหน้าเพจของเกม Infestation SEA หรือ วอซี เซิร์ฟแท้นะครับ ที่กำลังจะเปิดใหม่นะครับทุกคนภายในวันพรุ่งนี้ทุกคนก็พูดกันก่อนเลยครับว่าสำหรับ Infestation SEA เนี่ยทุกคนหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วครับว่าจะเปิดใหม่ทุกคนซึ่งบอกเลยว่าเขาเปิดเป็นแนวเกาะเหล็กดั้งเดิมแท้ๆเหมือนแบบว่า Infestation Thailand นะทุกคนยุคสมัยของพี่กรีนพี่บอยมิโนรุอะไรอย่างนั้นนะทุกคนก็คือยุคแทนองแทน X อย่างนั้นเลยนะครับก็จะกลับมาเปิดใหม่ซึ่งครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับทุกคนไม่ใช่เหมือน WotC หรือ Last C นะคนแบบว่าอันนี้คือแบบมีลิขสิทธิ์แท้มาเปิดจริงด้วยซึ่งตอนนี้ทุกคนเห็นไหมครับว่าเขาไลฟ์สดอยู่ทุกคนก็อธิบายก็ผมนั่งดูไปสักพักหนึ่งตั้งแต่เริ่มไลฟ์นะครับก็คือเหมือนแบบว่าเป็นการเดี๋ยวฟังให้ฟังเสียงเลย
ทั่วไปนี่ก็เอาไว้
มีคนมาพากย์2คนก็มีเซเตอร์มักกะสันอีกคนนึงผมไม่รู้จักนะก็จะเป็นว่าเป็นเชิงอธิบายนะครับว่าเซิร์ฟเนี่ยจะเปิดอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็อธิบายของก็คือเหมือนสอนผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยเล่นมาก่อนแต่ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยก็แบบว่าไม่จำเป็นต้องดูไลน์นี้ก็ได้ทุกคนหลักๆคือมาบอกว่าเปิดเที่ยงคืนนี้แล้วก็คือเปิดวันพรุ่งนี้แหละหลังเที่ยงคืนนะก็คือหลังเที่ยงคืนวันนี้ก็คือเริ่มวันใหม่พรุ่งนี้นะครับก็ตอนนี้ถ้าใครสนใจนะนี่คือผมก็จะแค่มาดูเฉยๆนะบอกว่าใครอยากจะเล่นเนี่ยก็เข้ามาที่เพจเขาคือเพจนี้นะมันจะมีเพจแท้เพจปลอมเพจแท้เนี่ยชื่อจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาเนี่ยจะเจอลิงก์ตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นลิงก์เว็บก็เข้าไปลิงก์เว็บนะครับจะมีลงทะเบียนล่วงหน้าก็กดสมัครลงทะเบียนล่วงหน้าให้เรียบร้อยนะครับก็ใส่เมลไปผมก็สมัครเรียบร้อยแล้วส่วนโหลดเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะครับเขาบอกว่าจะเปิดให้เล่นวันที่13นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น คืนนี้แหละหลังเที่ยงคืนก็คือเที่ยงคืนเนี่ยมันยังเป็นวันที่12อยู่ใช่ไหมแต่หลังเที่ยงคืน1นาทีเนี่ยจะนับเป็นวันที่13ก็ถ้าใครอยากเข้าแบบว่าเร็วๆรวดเร็วกว่าใครก็ลองมาจับเวลาดูนะครับเที่ยงคืน1นาทีก็เข้ามาหาโหลดดูแล้วกันน่าจะมีให้โหลดแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับเปิดเที่ยงคืนนี้ส่วนอันนี้คือของสมัคร ล่วงหน้าแล้วแจกของทุกคนเนี่ยก็คือได้พวกนี้อะไรต่างๆนานาผมก็ไม่ค่อยสนใจหรอกเพราะว่าผมก็ ไม่รู้ว่าผมจะได้เล่นจริงจังหรือยังไงหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องลองไปดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไงก็จะบอกว่าผมสมัครไปแล้วแหละคือจะไปดูฟรีๆก่อนไม่ลงทุนอะไรเยอะนะครับของ beta test ได้อะไรไม่ได้อะไรผมไม่ซีอยู่แล้วเพราะว่า <laughs> มันได้มาก็ไม่ได้เยอะมากมายไหมทุกคนมันเห็นไหมไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับก็ คือเหมือนถ้าคนสมัครถึงอ่ะเราจะได้ของพวกนี้ทุกคนอันนี้คือแบบว่า ยอดสมัครตอนนี้ถึง 30,000 ละแต่ยังไม่ถึง 50,000 นะครับถ้าถึง 50,000 ก็จะได้ของพวกนี้ไปซึ่งจะบอกอย่างหนึ่งว่า beta test เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเปิดให้เล่นวันที่ 13 นะครับถึงวันที่ 15 นะแล้วก็ปิดก็คือเป็นโค้ด beta นะฮะก็ไม่ได้เปิดจริงแหละก็ไม่ต้องมาจริงจังมากก็คือว่าไปลองระบบแล้วกันนะครับว่าดีหรือไม่ดีเพราะว่า 13 15 เนี่ยของทุกอย่างที่มันอยู่ในวันที่ 13 15 น่าจะรีทิ้งนะครับเพราะว่าเป็น beta test โค้ด beta อะไรอย่างนี้ทุกคนก็จะประมาณนี้มาบอกข่าวบอกกล่าวแล้วกันนะครับเพราะว่ามีคนถามผมเรื่องว่าเซิร์ฟเถื่อนโดนปิดกันหลายเซิร์ฟเลย ยังไงบ้างผมก็บอกเลยว่าก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้ทุกคนผมก็มีผลกระทบนะเพราะว่าคนดูก็รู้ว่าผมเนี่ยทำช่องเซิร์ฟเถื่อนเซิร์ฟแท้ก็ทำเถื่อนก็ทำแต่ก็เซิร์ฟแท้มาเปิดแบบว่าเปิดแบบ แรงอ่ะคือมาแรงอ่ะนะครับไล่ปิดเซิร์ฟเถื่อนซะหมดเลยเพราะว่าพูดตรงเลยนะ ที่เขารู้ว่าเซิร์ฟเถื่อนมีเซิร์ฟไหนบ้างก็น่าจะดูจากคนทำคลิปนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ผมคนเดียวก็มีหลายคนพอแล้วคือก็นะเห็นใจเซิร์ฟเถื่อนเหมือนกันแหละแต่ก็ต้องเข้าใจแหละนะก็เป็นกลางๆแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแค่จะมาให้ดูว่านั่นแหละเซิร์ฟจะเปิดแล้วนะครับเปิดวันนี้เที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนชอบติดเรียกว่าวันนี้แต่จริงคือพรุ่งนี้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามแค่มาแจ้งข่าวเฉยๆแล้วก็มันมี Discord ให้จอยนะครับเห็นไหมรูป Discord ผมจอยมาละก็กดรับยศกดรับอะไรให้เรียบร้อยก็จะมีห้องโปรโมท clan เนี่ยให้ดูว่ามีอะไรกันบ้างเห็นไหมทุกคนมี clan เตรียมรอแล้วอ่ะคิดเอาแล้วกันนี่มาจากรัสเซียด้วยนะฮะก็เตรียมตัวหา clan กันให้พร้อมเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็คงขอจากไปพอดีถ้าติดใจหรือถ้าผมคึกเนี่ยเดี๋ยวเที่ยงคืนผมอาจจะมาเล่นนะก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่สบายทุกคนฟังจากเสียงรู้จะรู้นะเพราะว่าผมแบบ ห้ามป่วยห้ามพักห้ามหยุดงานอ่ะคือผมไม่สบายผมยังต้องไปทำงานทุกคนปวดหัวจะจัดเลยทุกคนนะครับไปละบ๊ายบาย